ครับผมสวัสดีครับ งานโซลาร์เซลล์ ห้า เค นะครับ วันนี้ สิบ แผงนะครับ เป็นระบบ off grid นะครับ ใส่สัญญาณเครือข่าย ดี แท็ก นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบ สิบ แผงนะครับ สอง string ก็มีเก็บความรู้มาแชร์กันนะครับผม ตัวนี้เขาไม่ใส่เสือกกันฟ้านะครับ กาวตัวนี้เขาป้องกันกาวที่ไฟมาจากสัญญาณ เอ ซี นะครับ เข้าหาแผงนะครับ จากแผง ลงดินเลยนะครับ สองเมตรสี่สิบ เดี๋ยวพาไปดูในตู้นะครับ จาก พี วี มาสอง string นะครับ ก็คือชาร์จลงแบต string หนึ่งแล้วก็อีก string หนึ่งก็จ่ายให้โหลดนะครับ นี่นะครับ จาก พี วี มาสอง string นะครับ string นี้หกแผง อีก string หนึ่งสี่แผงนะครับ converter ตัวนี้นะครับ รับได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ก็คือเข้าไม่ไม่มีเบรกเกอร์นะครับ เพราะว่า converter เขาจะมีเบรกเกอร์ในตัว ตัวนี้นะครับเบรกเกอร์ อันนี้เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ตัดนะครับ ดันเข้าเปิดเบรกเกอร์นะครับ ไม่มีเสือกกันฟ้านะครับ เพราะว่าวิศวกรเขาบอกว่าถ้าเกิดฟ้าจะลง ก็ลงที่เสาสัญญาณเลยนะครับ ไม่มีทางที่ฟ้าจะลงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์มันอยู่ต่ำกว่าเสาสัญญาณนะครับ ถ้าลงก็ลงนู่นเลยนะครับผม ครับผมประมาณนี้นะครับ เพื่อมาแชร์กันนะครับผมสำหรับโซลาร์เซลล์เพื่อการใช้งานจริงก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ